สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้นะครับหมอชาติมีคู่มือการดูแลสุขภาพสำหรับประชาชนนะครับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกสามนะครับด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยและสมุนไพรนะครับจาก โรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะครับมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับเป็นเรื่องจาก การดำเนินการด้านการแพทย์แผนไทยและก็สมุนไพรนะครับที่จะมาดูแลสุขภาพของพี่น้องให้ พ้นจากโควิด สิบเก้า นะครับให้การดูแลสุขภาพของพี่น้องนะครับเป็นไปด้วยความปลอดภัยนะครับจากสมุนไพรนะครับรายละเอียดนั้นน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับเป็นการใช้สมุนไพรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้สมุนไพรในช่วงเวลาปกตินะครับก่อนที่จะป่วยนะครับหรือในช่วงระหว่างป่วยหรือว่าหลังการเจ็บป่วยแล้วนะครับในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้นะครับ และอันที่หมอชาติชอบเลยก็คือว่า ดี ไอ วาย สมุนไพรนะครับเอ๊ะเป็นยังไงนะครับ ดี ไอ วาย สมุนไพรมีรายละเอียดการใช้สมุนไพรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะใช้ในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับพี่น้องครับลองดาวน์โหลดเอกสารนะครับไปอ่านแล้วก็ปฏิบัติดูนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า เราอยู่บ้านเรา work from home ก็สามารถที่จะศึกษาละเอียดและก็ทำตามได้เลยนะครับ พี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ สำหรับไฟล์รายละเอียดหมอชาติได้วางไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ หมอชาติได้วางลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกของ เอ่อคลิปนี้นะครับไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากแชร์ต่อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง และพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ